ทางรถไฟฟ้าหรือเปล่า ยังไม่เสร็จนะคะ วิวสวย ที่ขาวๆอยู่นั่นน่ะน้ำทั้งนั้นเลยนะ ขาวพลาบเลย ลงจากลำตะคองแล้วนะคะ โชคชัยฟาร์มนี่ไงทุก คน
Oh, actually, they have food in here.
แย่ ทางหลวงพิเศษ เอ็ม หก นะคะ เอ็ม หก ถนนไร้สายไฟค่ะทุกคน ทางไปปากช่องนะคะ ถนนโล่งมากเลย เอ็ม หก นะคะ เอ็ม หก ถนนไร้สายไฟ ข้างทางนะคะทุกคน ข้าวกำลังออกรวง ว้าว วิวสวยมาก ก็ทำเสร็จแล้วนะคะทุกคน ปีก่อนมายังไม่ขนาดนี้เลย อันนี้สมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อันนี้เป็นป่าข้าวโพดข้าวฟ่างนะคะทุกคน โอ้โห ถนนโล่งดีจังเลยค่ะ ข้างทางก็วิวสวยนะทุกคน มีแต่ป่าข้าวโพดทั้งนั้นเลย ด้านซ้ายมือนะทุกคน พระพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยเนี่ยค่ะ สวยอ่ะ ขอให้ลูกเดินทางขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะคะ ย่า ฝรั่งบอกวิวสวยกว่าวงแหวนรอบนอกอีก เมื่อก่อนก็ไม่สวยขนาดนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาเริ่มจะทำ เริ่มปรับปรุงแล้วค่ะ ตอนนั้นน่ะ ยังมีรถเยอะ ตอนนี้ไม่มีรถเยอะ คือรถเยอะเนี่ยคือรถทำก่อสร้างนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีละ ก็เริ่มจะถึงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ยังใช้ฟรีอยู่นะ ช่วงนี้ ค่ะ ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่บ้างประปรายนะคะ ก็แสดงว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โอ้โหดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยด้านข้างจะเป็นวิว ปลูกมันสำปะหลังปลูกเอ่อข้าวโพด นะคะป่าข้าวโพดนะคะ หรือข้าวฟ่างก็ไม่รู้นะ โอ้โหกำลังแก่เลย ด้านนี้ก็จะมี ด้านนี้จะเป็นอ่าข้าวโพดเหมือนกันนะ น่ะ ตึมเลย เส้นทางนี้ก็แยกสีคิ้วโชคชัยด่านขุนทด อ่า เนี่ยค่ะ ตรงไปก็เป็นปากช่องกรุงเทพนะคะ แยกนี้ค่ะ ก็จะไปสีคิ้วด่านขุนทดโชคชัย โน่นเริ่มเห็นทิวเขาอยู่ด้านหน้าแล้ว เนี่ยค่ะทุกคนติดโซลาร์เซลล์นะคะ แผ่นใหญ่มาก เนี่ยค่ะเต็มเลย ถนนโซลาร์เซลล์นะคะ นะคะไม่มีสายไฟเนี่ยนะคะ เอ็ม หก หรือว่าเขาเรียกกันก็ เอ็ม หก นะคะ แล้วแต่ใครจะเรียกถนัดเรียกแบบไหน แต่ถนนโล่งมากเลยนะคะ โอ้ข้างหน้าเป็นภูเขา โอ้ยสวยสวย ค่ะ จุดพักรถ อืม เนี่ยค่ะ โอ้ คนเยอะอยู่นะ มีร้านอาหารด้วยค่ะทุกคน รถก็เยอะ กังหันลมอยู่ข้างหน้านะทุกคน สวยนะเนี่ย วิวสวยอ่ะ ข้างบนเนี่ยก็น่าจะเป็นทางรถไฟฟ้าหรือเปล่า ยังไม่เสร็จนะคะ โอ้โห ยังไม่ทันไรเลย สวยแล้วอ่ะ มาก ทุกคน เอ็ม หก ลำตะคองนะคะ
One more looks four.
นะจ๊ะ I think จู อืม นี่ เปิดออกมาก็เจอกังหันลมเลย กังหันลมก็ใหญ่ๆนะคะ ทุกคนลำตะคองนะคะ น้ำเปี่ยมเลย ถนนสวยอ่ะ น้ำก็เยอะ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะคะเนี่ย โอ้โห และถนนก็โล่งดีซะด้วยนะคะทุกคน
There's the old road.
เย็บ นี่บัน อันนี้ก็ถนนเก่านะคะ เทียบคู่กันเลย ด้านขวามือ เออ ด้าน ด้านซ้ายมืออะค่ะ เนี่ยค่ะน้ำ โอ้ย น้ำเยอะนะ ใครบอกว่าน้ำไม่เยอะเนี่ย ด้านขวามือเนี่ยค่ะ ทุกคน ที่ขาวๆอยู่นั่นน่ะ น้ำทั้งนั้นเลยนะ ขาวพลาบเลย นู่นนะคะ เนี่ย เส้นทางมอเตอร์เวย์ตีคู่กับเส้นทางสายเดิมนะคะ ถนนมิตรภาพอะจ้ะ ทางก็เป็นภูเขานะคะ สูงเลย โอ้โห น้ำขาวพลาบๆเลย เนี่ยค่ะ ลำตะคอง วิวสวย อันนี้ก็เป็น M6 นะคะ มีไฟกระพริบเตือนแป๊บแป๊บแป๊บ โห น้ำที่ลำตะคองเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนไร้สายไฟด้วยนะคะ ไม่มีสายไฟเกะกะเลย สวยมาก เขาลูกนี้ก็สวยนะ วันนี้ฟ้าเปิดด้วยอ่ะ สวยๆค่ะ นู่นนะคะ เส้นทางด้านล่าง ข้างทางวิวนะคะ วิวภูเขาสวยมากค่ะ ลงจากลำตะคองแล้วนะคะ ถนนโล่งดีจังเลยอะเส้นทางนี้ยังไม่เสร็จ ไม่รู้ไปไหนอะนะ อันนี้เรือนเอื้อนอิงภูเหรอ เอื้อนอิงภู อ๋อ ร้านอาหารเอื้อนอิงภูนะคะ ลงจากถนนมิตรภาพ อ่ะไม่ใช่สิ ลงลำตะคองมานิดนึงก็เจอร้านอาหารเอื้อนอิงภู เอื้อนอิงภู นี่ก็จะเป็นร้านขายของฝาก ด้านซ้ายมือ ตึมเลยค่ะ ขวามือก็มีแต่น้อยนะคะ แต่ว่าด้านซ้ายมือนี่จะเยอะหน่อย ถนนมิตรภาพขาเข้าแบงคอกนะคะทุกคน
นะคะทุกคน นี่ หมูหมูหมู <laughs> ขอทุกอย่างเป็นหมู ขอทุกอย่างหมูหมูเลยนะคะ เดินทางวันนี้ไม่มีอุปสรรค ไม่มีอุปสรรค
จิปาถะข้างทางนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นโรงแรมเขาใหญ่ลำตะคองนะคะ มีทางไปปากช่อง แต่เรามุ่งหน้าไปแบงคอกค่ะทุกคน โชคชัยฟาร์มนี่ไงทุกคน
Oh, actually, they have food there.
แย่ แล้วเราก็มาแวะทานข้าวกันที่โชคชัยฟาร์มนะคะ เดี๋ยวยังไง อี พี หน้านะคะ เรามาดูบรรยากาศที่โชคชัยฟาร์มดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจมั่งนะคะ แต่ที่แน่ๆกับข้าวที่นั่นอร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในที่ปลอดภัยค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ